วันนี้จะชวนมาทำเมนูมันบดเบบีค่ะ เมนูสำหรับเด็กค่ะ โดยเมนูนี้นะคะสามารถนำไปทานคู่กับสเต็กนะคะ หรือว่าอาหารจานด่วนอื่นๆสำหรับลูกน้อยของเราได้เลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้านำมันฝรั่งนะคะ ไปต้มให้สุกดีค่ะ แล้วก็นำมันนะคะมาบดนะคะด้วยส้อมค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมเนยสดลงไป โดยที่จะใช้เนยสดนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะก็บดผสมเนยนะคะ ให้เข้ากับมันฝรั่งค่ะ โดยสูตรนี้นะคะก็จะไม่ใส่เกลือให้น้องนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้น้องรับประทานเกลือนะคะ พอเนยเข้ากับมันฝรั่งแล้วก็จะเติมนมสดรสจืดนะคะ ลงไปนะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะก็จะคนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ โดยมันบดที่ใช้นะคะแม่หยกก็จะใช้ประมาณหนึ่งหัวนะคะ คนส่วนผสมนะคะจนเป็นเนื้อเนียนดีนะคะ จากนั้นก็นำไปจัดเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ก็จะได้มันบดนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะนำไปจัดเสิร์ฟใส่จานให้น้องรับประทานได้เลยค่ะ โดยเมนูนี้นะคะก็สามารถนำไปทานคู่กับสเต็กนะคะ หรือว่าอาหารจานด่วนอื่นๆได้เลยค่ะ เป็นเมนูที่ช่วยเพิ่มแคลเซียมนะคะ จากนมนะคะ แล้วก็เพิ่มไขมันนะคะ ให้กับน้อง แล้วก็เพิ่มพลังงานนะคะ จากมันฝรั่งได้ดีทีเดียวเลยค่ะ